อีกข่าวหนึ่งครับนี่ก็เป็นสภาพอากาศพายุฤดูร้อน นะครับทำเสียหายทั้งตำบลผ่านไปแค่สิบห้านาทีเท่านั้นละมีทั้งคนเจ็บและก็สัตว์เลี้ยงที่ถูกฟ้าผ่าตายพ้นว่าพายุฤดูร้อนทำให้เสียหายพี่น้องครับจุดนี้เป็นเขตเทศบาลตำบลโนนสูงอำเภอเมืองอุดรธานีนั่นแหละนะฝนตกบ่สำใดแต่มาเจอร่มแรงกระโชกวูบเดียวเท่านั้นล่ะเสียหายกันทั้งตำบลที่ได้รับรายงานมาแล้วนะครับได้แก่ชุมชนป่าหวายชุมชนเสมาและก็ชุมชนบ้านน้ำค่ำนะครับความเสียหายหลายกว่าหกสิบหลังคาเรือนพี่น้องครับในจำนวนนี้สิบหลังคาเรือนที่ เข้าไปอยู่อาศัยบ่ได้เลยมีชาวบ้านอายุเจ็ดสิบสามปีถือเสาบ้านล้มทับครับต้องนำส่งโรงพยาบาลพายุพัดน้ำท่วมบ้านพังที่จังหวัดสกลนครครับส่วนจังหวัดสกลนครก็คือกันครับมีน้ำรอระบายนะหลายจุดน้ำกันนะฝนตกมาอย่างหนักนะเจ้าหน้าที่จะต้องระดมเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งระบายป้องกันอุบัติเหตุจากการเดินทางของผู้ใช้รถใช้ถนนแรงร่มที่กระโชกยังทำให้บ้านไม่หลายสิบหลังครับเหลือแต่โครงทั้งหลังคาและก็ฝาบ้านถือกระแสลมพัดหายไปเบิดเลยพะนะทั้งที่บ้านพังเพกนะครับแล้วก็บ้านทับสอแล้วก็บ้านงิ้วดอนนะดีที่กะยั่งเหลือใต้ถุนบ้านและก็พ่อให้รับให้นอนได้พนว่าจังสั้นนะครับส่วนฟ้าพาวัวตายเกือบยกคอกที่จังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์อุตส่าห์นำเข้าคอกหนีฟ้าขนองครับย่างบ่พ้นถือฟ้าพาตายไปสี่ตัวเหลือรอดอยู่แค่สามตัวเท่านั้นนะครับนะสำหรับวัวที่เลี้ยงเอาไว้นะตรวจสอบพอว่ามีพายอดบักพร้าวที่ปลูกอยู่ใกล้กับคอกวัวนะครับเจ้าของก็เลยต้องนำซากวัวทั้งสี่ตัวมาชำแหละขายดีกว่าที่สิบ่ได้อีหยังเลยเพิ่นว่าจังสั้นนะครับเอาจังใดก็ขออ่าเป็นกำลังใจให้ครับหลายหม่องหลายบอนตอนนี้ครับต้องฟังข่าวอย่างเดียวเพราะว่ามาแห้งอีหลีเป็นตาย่านครับพายุมาแห้งอ่าแลนเข่าบองใดตำเข่าบองใดว้ายหลังคาลอยขึ้นฟ้าปิวองลงพุ่นแล้วมันธรรมดานะครับรถล่าไม่เมื่อยหักพังเบิดนะครับต้องเช็คให้ดีอย่าสิคิดว่าบ่เกิดกับเฮาแน่นอนนะเห็นเกิดกับผู้อื่นบ่เกิดกับเฮาแน่นอนบ่แม่นเด้พี่น้องครับนะส่วนใหญ่สิคิดจังซี่ล่ะป้องกันไว้นะปัญหาก็คือนี่ล่ะเวลาหลังคาปลิวไปแล้วฝนตกลงมาของเสียหายเบิดพี่น้องครับเชื่อว่าหน่วยงานที่เพิ่นรับผิดชอบนะครับเพิ่นก็สิเข้าไปเบิ่งไปแย่งอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็ถือว่าฟาดคอกันไปคนบ่เป็นหยังกับพ่อก็สิได้ทำงานกันตามปกติบ่ต้องมาเสียเวลาเวลานะครับอ่ะนี่คือพายุธรรมชาติบ่สามารถที่สิควบคุมได้ครับของแบบนี้วันต่อไป